บันทึกรายการค้าวันที่ 26 มกราคม จ่ายค่าซ่อมคอมพิวเตอร์ให้นายดีใจซื่อเป็นเงินสด สำหรับค่าซ่อมเครื่องพิมพ์มูลค่า 1,000 บาท และทำใบหักภาษี ณ ที่จ่ายเลขที่ 4003 ไม่มีแวต เพิ่มผู้จำหน่ายรหัส S8 นายดีใจซื่อ อยู่สะพานสูง กทม 10240 เป็นบุคคลธรรมดา บัตรประชาชนเลขที่ 3102010300 หักภาษี ณ ที่จ่ายในอัตรา 3% ตามมาตรา 3 เตรสะ คลิกที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า คลิกที่ Workflow คลิกที่ Invoice บริการ 2.1 ซื้อสด ใบกำกับภาษี ใบส่งของ ใบเสร็จรับเงิน เล่มเอกสาร 0001 ค่าบริการเงินสด กดโอเคครับ กด F3 เพิ่ม เลขที่นะครับให้ใส่ 0000002 จะได้เลขที่อ้างอิง BU 0001/0000002 วันที่เอกสารนะครับ 26/01/58 ผู้ขายนะครับ ให้เราทำการเพิ่มผู้ขายนะครับ ใส่จุดกด Enter นะครับ จะได้หน้านี้ขึ้นมาให้กด F3 เพิ่มนะครับ รหัสนะครับ SS8 นะครับ ชื่อ นายดี ใจซื่อนะครับ ที่อยู่นะครับ สะพานสูงนะครับ กทม รหัสไปรษณีย์นะครับ 10240 มาหน้าที่ 2 นะครับ นิติบุคคลนะครับให้ใส่ N นะครับ เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ให้ใส่ 3102010300 นะครับ มาที่หน้าที่ 3 นะครับ มาดูตรงชนิดแวตนะครับ ให้เราใส่ 4 นะครับ ชนิด ไม่มีแวตนะครับ ถ้าได้แบบนี้เราให้กด F10 Save เลยครับ ให้เราเลือก S8 นะครับนายดีใจซื่อนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ตรงรหัสสินค้านะครับ ให้เราใส่จุดกด Enter นะครับ ให้เลือก G6 นะครับ ค่าซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับ จำนวน 1 ครั้ง ราคาหน่วยซื้อนะครับ 1,000 บาท ให้เรามาดูตรงบันทึกภาษีหัก ณ ที่จ่ายนะครับ ใส่ N นะครับ จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา เลขที่ให้ใส่ เลขที่อ้างอิงนะครับ ให้ใส่ 4003 นะครับ เลขที่ 0000001 นะครับ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับ 3102010300 เงื่อนไขการหักภาษีนะครับ ใส่เลข 1 ครับ หักณที่จ่ายตามมาตราใส่เลข 1 ครับ ตามมาตรา 3 เตระสะนะครับ ลำดับในรายงานภาษีนะครับ 00001 นะครับ ประเภทเงินได้นะครับ คือค่าซ่อม อัตราภาษี 3% นะครับ ได้แบบนี้แล้วให้เรากด F10 Save ครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ ให้กด F10 บันทึกครับ จะได้การบันทึกบัญชีนะครับ เดบิตค่าจ้างและค่าบริการ 1,000 บาท เครดิตเงินสด 970 บาท เครดิตภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่าย 30 บาทนะครับ ได้นี้เรากด F10 บันทึกนะครับ เราจะทำการพิมพ์ใบเสร็จรับเงินค่าบริการนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ